มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนศาลฎีกาตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้ง ช่อพรรณิกาตลอดชีพ ฐานฝ่าฝืนจริยธรรม จากกรณีที่นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นหนังสือต่อปปช.ให้ตรวจสอบกรณีนางสาวพรรณิกาวานิชหรือว่าช่อพรรณิกา กรณีโพสต์ภาพ และข้อความจำนวนมากใน เฟซบุ๊ก ที่ทำให้ประชาชนเข้าใจไปในทางที่อาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมิบังควร อันเป็นพฤติการที่กระทำต่อส่อไปในทางที่ขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง และนางสาวพรรณิกาเป็นสส ได้รับโปรดเกล้าและได้ถวายสัตย์ปฏิญาณตนเองต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนก็ได้ระบุว่าจะปฏิบัติให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการ ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชุมกรรมการปปช.มีมติเอกฉันท์ชี้มูล นางสาวพรรณิกาวานิชหรือว่าช่อพรรณิกา อดีตสสบัญชีรายชื่อ และอดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่ ผิดจริยธรรมร้ายแรงตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่บังคับใช้กับสสกรณีโพสต์ภาพ และข้อความจำนวนมากใน เฟซบุ๊ก ที่ทำให้ประชาชนเข้าใจ ไปในทางที่อาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมิบังควร ล่าสุด ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลฎีกานัดฟังคำพิพากษาคดี คมจ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ที่ปปช.เป็นผู้ร้อง ยื่นขอให้วินิจฉัยกรณีกล่าวหา นางสาวพรรณิกาวานิช อดีตสสพรรคอนาคตใหม่ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม โพสต์ข้อความพาดพิงสถาบัน ศาลมีคำพิพากษาว่านางสาวพรรณิกา ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตามกฎหมาย ให้ถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไป ไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ส่วนคำขออื่นให้ยก ด่วน ศาลฎีกาตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งช่อพรรณิกาตลอดชีพ ฐานฝ่าฝืนจริยธรรม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ